สวัสดีขอเสียงพี่น้องบ้านกึ่งซาแน่ ขอเสียงพี่น้องบุ้งค่าแน่ นี่ เมื่อนี้ เสี่ยวมาพอเนี่ยก็แม่ดองมาพอกัน แม่ดองมาพอกัน
เออ
ค่ะโอ้ยมีแต่บอกหุ้ง ใส่ปลาแดกปลาร้าสิริพรป่ะนี่ โอ้ใส่ปลาร้าสิริพรพร ของแท้ของแท้
โอ้มีหอด ใส่กรอก
เอ้าปลาแดกที่ไหนมาเป็นผู้หญิง
โอ้
ขอบคุณค่ะโอ้ยไปหอดใส่กรอกจากไสนี่ จากขอนแก่นขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบที่แม่ง
เออได้พักสายตาเนี่ย
ว่างอยู่นี่มืดตึ๊บเลยค่ะว่า จะกินหีจะกินปลาแดกมุน ฝากไว้น้ำเด้อของดีมีแต่หีกับปลาแดกสิริพร
มาถ่ายรูปสักก่อนเนี่ย
เอาถ่ายรูปดิ
เพิ่นว่าท่านได้ถ่ายรูปอยู่
ถ่ายรูปบอกว่าสิมาฆ่าจะถ่ายรูปอยู่นี่สิได้ร้องเพลงยักเทียติ
เออว่าจังซั่น
ไทยกรุงเทพก็มาได้เลยนี่ไทยกรุงเทพก็มาเอาก็นั่งซื่อๆแต่ก็ว่ามีดิ่งมีเดิมอย่าง
ไทย ไทยอุบลกลับมา
ไทยอุบลก็มา
เออ
ไทยบึงกาฬก็มาหนองสองห้องก็มาพี่น้องมาสุบองสุบอนสุแก ครับผม จ้ะพี่น้องผู้ใดอยากถ่ายรูปถ่ายขึ้นมาได้เลยกดไม่พัสลีมีอยู่สองข้อ
มีโกดพร้อม
มีกฎพร้อม
ถ่ายรูปซื่อๆนี่มีโกด
แมนศิลปินดังเด้
เอาโทษ โทษตาได้เถอะ
ของกฎหลาย
มีว่ากด
กฎหลาย
เอาขอหนึ่งมาเบิ่งกันน่ะ
ข้อหนึ่งก็คือว่าพี่น้องสามารถถ่ายรูปขึ้นมาได้กดขึ้นมาเลยในพัสลีบ่จับโทรศัพท์ให้
เออ
ข้อที่สองก็คือว่าผู้ใดสิถ่ายรูปกรุณาใส่ฟิลเตอร์ด้วยนะคะ
ผมก็ว่ามันโกดนี่อย่างจะได้
เป็นเหม็นเหม็นจะของเป็นเหม็นเหม็น เป็นเหม็นเหม็น
ปลาแดก
ปลาแดกเลย
เออ
ปากไหม ตอนนี้พระเอกถาออกมาไว้แห้งเลยเนี่ย
พระเอกสิออก
ศิลปินรับเชิญกับพระท่านเอกออก
ศิลปินรับเชิญกับมีโอ้มาดิ
หัวหน้าวงกับพระท่านเอกออก
เอา
เจ้าคิดว่าข่อยเป็นหัวหน้าวงสิ
เจ้าบ่เป็นหัวหน้าที่
บ่
เจ้าเป็นลูกน้อง
ข่อยก็เป็นลูกน้องคือกันแต่ว่ามันสีข่อยซื่อ
แบบไหนมา
หัวหน้าวงตัวจริงไว้เดียวอ่ะ บางที่มันซื้อเวทีเครื่องเสียงเองเฮ็ดเองทุกอย่าง ข่อยมีหน้าที่ให้เด็กน้อยซ้อมเต้นแล้วก็เฮ็ดสคริปต์นู่นนี่นั่นให้ซื่อ
บ่เป็นหัวหน้า
ๆบ่ลูกน้องเขา
เป็นนักร้องนะมือซื้อ
เป็นลูกน้องเขาตัวมันสี่กัน
แต่เจ้าก็คือเจ้าคือว่าบ่ให้สีกันในวง
3 เดือนแล้วบ่พอที่แท้
เปิดตัวหัวหน้าติ
บ่ เขาไม่ได้เปิดตัวหัวหน้าเด้ เขาต้องขายสินค้าสักวัน
ตัวขายสินค้าสักวัน
สินค้าดีมีคุณภาพ
เมื่อนี้มาพร้อมผลิตภัณฑ์ดีๆ
แมน
ผู้สนับสนุน
ไม่กล้าหมาถึงว่าหอนเลย เฮ้ยมันขายหน้าขายตาคนไหนเนี่ย คนมาเป็นหมื่น พี่น้องก็จะเป็นผู้เจ้าก็จะเป็นนักผีบ้าเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณพร้อมกันขอบคุณ ผู้ใดเดาดีจะไปเอาไว้ ผู้ใดหีเขี้ยวจะไปเอาไว้
เอาไม่ที่ละ
อีใดก็หีเขี้ยวอะไรออกไปเปิดผู้นึงไปไหน
ตรงสัญญา
มันก็ออกมาท่าแท้ สุดท้ายต้องมาโดนเพลงที่อย่างอยู่
ครับครับเบิ้งอยู่
ขอบคุณเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตขอบคุณยังไงขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ได้ปะ
ได้
ได้ใส่ล่ะ
ใส่ยัง
เอาขอบคุณกับตอนนี้รางวัล
เออกำลังสิมาเนี่ยมันก็ได้รถอยู่
ฮอดแล้วฮอดแล้ว
ใส่
ฮอดยาล่าแล้ว
ออกมาจากใส่
ฮะ
ปัตตานี
ปัตตานี
ขอบคุณปีนี้ว่าได้รวมเดินสายเนี่ยค่ะเฉพาะทีมงานใหม่พัสลีค่ะคุณตอง
ครับผมนะครับสำหรับบริษัทเฮลลี่ไลท์จำกัดสื่อโฆษณาทุกรูปแบบนะครับ พร้อมด้วยนะครับเครื่องดื่มสตริงเอเนจีดิ้งตือซ่าอร่อยให้พลังงานยังอยู่น้ำเฮาคือเก่า
ใส่ไหมตัวไหนมันหอม
ไม่ตัวใดหอน
ใส่
ตัวใดเปิดพอ
ไม่นี่มันสิจัดการให้ ใส่มันนี่แม่สิจัดการให้
ตัวนั้นนะ
ตัวนี้ครับ
ตัว เนี้ย
ตัวน้ำเต้านี่
ตัวเนี้ยตัวนี้กระดังกระหอน
แม่แม่
บ่มี
เบาเบิ่งไหมบ่เนี่ย
เบา
เบาไหม
ไม่เอาอ่ะ
หูจักแล้วตัวไหนหอน
เกิดที่ยังเป็นพี่ ไม่เอา
ไปกินปลาร้าสิริพรกันยังหอมก็มี อุ้ยขอ